สวัสดีค่ะ รายการ Library for You วันนี้ของเรานะคะ กับ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ มาร่วมกันกับงาน อีเวนต์สุดต๊าชกันค่ะ อีเวนต์วันนี้ที่จะถึงในวันเสาร์นี้ค่ะ เรามีคอนเซ็ปต์ของงานชื่อว่ากิจกรรมอะไรกันเอ่ย ต้องติดตามชมนะคะว่าเราจะได้คุยกับแขกรับเชิญพิเศษสองท่านนี้ที่มารอกันณที่นี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องทั้งสองคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ ผมโชกุนทักษิณเทพอาสาประธานการจัดงาน Fashion C Art สองพันยี่สิบสอง ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันดอมนลิศลาเทพประเสริฐ รองประธานจัดงาน Fashion C Art สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เตรียมตัวกับการจัดงาน ได้กี่เปอร์เซ็นต์กันแล้วคะตอนนี้
โอ้โห ตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วค่ะพี่วาว เรากำลังเตรียมสถานที่แล้วก็รันคิวซ้อมใหญ่กันอยู่ค่ะในวันนี้ค่ะ เพื่อที่จะเริ่มงานในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่วาว
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วครับ ตื่นเต้นมากๆครับพี่แวว
เป็นยังไงบ้างคะ การทุ่มเทของการจัดกิจกรรมพิเศษแบบนี้ เกี่ยวข้องอะไรกับการเรียนของคณะนิเทศศาสตร์คะ
ต้องบอกเลยว่าในในส่วนของการจัดกิจกรรมอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับ อาจารย์ก็ได้ระดมให้นักศึกษาระดมความคิดเห็นในแต่ละกลุ่มเพื่อที่จะมา present กันกับในรายวิชาการจัดกิจกรรมพิเศษเพื่อการโฆษณาและประชาสัมพันธ์นั่นเองครับพี่ดอมครับ ซึ่งกลุ่มของพวกเราก็ได้เลือก Fashion C Art ที่จะเข้ามามีบทบาทในการจัดอีเวนต์ในครั้งนี้
ใช่ค่ะอ่าและเหตุผลที่เราเลือก Fashion C Art นะคะ ที่เป็นกิจกรรมประกวดแฟชั่นชุดแล้วก็หน้ากากอนามัยเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยได้ไปเห็นวิจัยวิจัยหนึ่งค่ะ ที่เขาบอกว่าแฟชั่นเนี่ยคือการแสดงออกทางความคิดในเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็เอ่อวัฒนธรรมและอีกหลาย ๆ อย่างค่ะ ซึ่งเราก็เกิดความสนใจขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะหยิบตรงนั้นน่ะมาเป็นอีเวนต์ของเราดีไหมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ได้เกิดมาเป็นอีเวนต์
ค่ะ
Fashion C Art สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ที่มีการประกวดชุดแล้วก็หน้ากากอนามัยเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ปัจจุบันของบ้านเมืองค่ะว่าตอนนี้เราแบบ
อืม
กำลังเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีนัยยะแฝงอยู่ในนั้นค่ะพี่วาว
ใช่ครับผม
เป็นการจัดแฟชั่นที่สะท้อนเห็นมุมสังคมในสถานการณ์โควิดของเรานะคะ เป็นการประกวดชุดการแต่งกาย แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่วาว
ใช่ครับ
และเป็นยังไงบ้างคะ การคัดเลือกรอบแรกอะค่ะ
โอ้
ในรอบแรกโอ้โห
ทุกคนมาเต็มมาก เชื่อว่าทุกคน
ใช่ค่ะ
มาก็คือทุกคนตรงตรงธีมหมดเลยครับ เพราะก็คือเป็นทุกคนเชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่ในทุกๆรอบ
ใช่
แล้วก็ มีความเป็นตัวเองสูง เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราก็บอกอยู่แล้วว่า
ค่ะ
Be Style by you ซึ่งเป็นตัวเองในแบบที่คุณเป็นอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ก็บอกได้เลยว่าคณะกรรมการก็ยังบอกมาว่า
หนักใจ
หนักใจ
ใช่ค่ะตัดสินยากมากค่ะในรอบแรกเพราะแล้วก็มีการได้ให้คะแนนเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดเผยคะแนนนะคะต้องให้ผู้เข้าประกวดได้รอลุ้นก่อนว่าคะแนนของแต่ละท่านจะเป็นยังไงค่ะพี่วาว
อืม ค่ะ แปลว่าการตัดสินในรอบแรกผู้เข้าสมัครมากขนาดไหนคะเนี่ยในรอบแรกประมาณกี่คนเอ่ยทั้งหมดเนี่ย
ในรอบแรกนะคะในตอนแรกเลยเนี่ยผู้เข้ามาประกวดก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าคนค่ะที่เราตั้งไว้แล้วก็ไม่อยากให้เกินนี้เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันที่เราไม่อยากให้คนมารวมตัวกันเยอะๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
หลังจากที่รอบแรกที่เราได้คัดออกมาแล้วเราก็เหลืออยู่ที่สิบคนสุดท้ายค่ะพี่วาว
ครับผม
ในสิบคนสุดท้ายก็ต้องมีความ ตาชเป็นของตัวเองแน่นอน
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วกิจกรรมที่จัดนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับรายวิชาอะไรคะ
แน่นอน
เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับรายวิชาการจัดกิจกรรมพิเศษนะครับ เพื่อการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ของรองศาสตราจารย์สุภศักดิ์บุญอาจหลักสูตรนิเทศศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเรานั่นเองครับพี่วาว
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเป็นหลักสูตรที่เหมือนแบบว่าเป็นเอกที่ เรียนอ่าอีเวนต์ในเทอมสุดท้ายก็คือเป็นโปรเจกต์จบของนักศึกษาชั้นปีที่สี่นั่นเองครับ
อืมแปลว่าโปรเจกต์นี้เราร่วมกันทำงานในในกลุ่มกี่คนกันคะเนี่ยทีมงานของเราทั้งหมด
ทั้งหมดสิบห้าคนค่ะพี่วาวทีมงานของพวกเราค่ะแล้วก็แต่ว่าภายในงานเนี่ยจะมีน้องๆสตาฟที่เราได้ให้เข้ามาช่วยร่วมงานด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้วระยะเวลาของการจัดกิจกรรมแล้วก็มีรูปแบบแบบไหนบ้างคะ
สำหรับระยะเวลาในการจัดกิจกรรมนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าเชิญชวนเพื่อนๆนะฮะมาร่วมงานในวันที่
ค่ะ
สิบเก้า กุมภาพันธ์เป็นวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ ซึ่งเราจะจัดขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
จนถึง สองทุ่มครึ่งนั่นเองครับ
ใช่ค่ะยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
อืม
และเชิญพี่วาวด้วยนะฮะ
พี่วาว
อุ้ยไม่พลาดแน่นอนค่ะเรื่องนี้เราต้องแต่งตัวแบบแฟชั่นสวยๆ
มาร่วมงาน
ใช
เก๋ๆไป
อ๋อ
่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เราไม่ได้
มีการให้แขกรับเชิญหรือว่ามีอะไรที่แบบพิเศษสุดนอกจากการแต่งกายของผู้ร่วมงานไหมคะ
แน่นอนว่าเราไม่ได้มีแค่ผู้เข้าประกวดหรือโชว์สุดพิเศษอย่างเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
เรายังมีกิจกรรมพิเศษมากมาย ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
กิจกรรมการ
Like and Share ค่ะ
กิจกรรม บอกได้เลยว่ากิจกรรมนี้
อืม
ทุกคนจะต้องถ่ายภาพมุมไหนก็ได้ภายในงานครับ แล้วก็ร่วมติดแฮชแท็ก
ค่ะ
ค่ะชื่องาน
ชื่องานของเรา Fashion C Art สองศูนย์สองสอง
ค่ะ
ค่ะ
และนอกจากนี้ก็ยัง ทุกท่านก็จะต้องมีแคปชั่นเด็ดๆ สั้นๆ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะให้ทีมงานของเราได้คัดเลือก
ค่ะ
สิบ รางวัล ก็จะได้
อื ม
บัตรชมหนังจากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
ค่ะ
อุบลราชธานีฟรีครับ
อ๋อ
ค่ะและแคมเปญที่
ค่ะ
ตาชที่สุดเลยที่คิดว่าผู้เข้าร่วมประกวดน่าจะแบบว่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นก็คือแคมเปญที่พี่วาวพูดมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นแคมเปญที่ผู้เข้าประกวดเนี่ยจะต้องแต่งตัวมาให้ตรงธีมงานของเรานั่นก็คือธีมสีม่วงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อุ้ยมีการใบ้กันแบบนี้เราต้องจัดเต็มแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะซึ่ง
ไม่อยากจะพลาดเลยแล้ว
ของรางวัลก็จะได้รับหน้างานเลยนะคะแต่ขอบอกไว้ก่อนว่า
กับ ค่ะ
ใครที่มาเร็วน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นเพราะว่าเราแจกแค่ห้าท่านเท่านั้นค่ะ
อือหือ อ๋อ
ค่ะพี่วาว
รอบชิงนอกจากชิงรางวัลของผู้เข้าประกวดแล้วนะคะก็ยังมีการให้ กับผู้ที่เข้ามาร่วมงาน
ใช่ครับ
แล้วการที่เรามาร่วมงานในครั้งนี้สถานการณ์โควิดแบบเนี้ย เราคัดสรรรูปแบบของการจัดรายการกี่แบบคะเนี่ย แบบแรกคืออะไรเอ่ย
รูปแบบของรายการของเราจะเอ่อเราจะไม่ได้มีการจัดแบบออนไลน์ค่ะพี่วาวเพราะว่าอ่าเราได้มีการประชุมกันแล้วนะคะแล้วก็มีความเห็นกันว่าเราจะจัดในรูปแบบ
ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ
onsite แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของความปลอดภัยต้องมาก่อนเราจึงมีการให้ผู้เข้าร่วมงานและผู้เข้าประกวดรวมถึงทีมงานทุกๆคนคณะกรรมการ
อื มค่ะ ค่ะ
เอ็ม ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมงานจะต้องตรวจเอ
ตรวจ เอที
ทีเค
เค
ก่อนเข้างานค่ะพี่วาว
อืมแปลว่ามีการคัดกรอง
ใช่แล้วครับ
ความปลอดภัย ขั้นสูงสุดเหมือนกันเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ครับผม
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดค่อนข้างที่จะระบาดมากพอสมควร
ใช่ค่ะแล้วเราก็
เราทุกคนก็จะต้องใช้มาตรการอย่างเคร่งครัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
อืมและกติกาการแข่งขันแล้วก็รางวัลล่ะคะ
โอ้
อยากจะให้ใบ้ๆนิดนึง
เออ
กติกาเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้เลย
อันนี้คือสำหรับผู้เข้าชมใช่ไหมคะ
คร่าวๆเอ่อ
หรือว่าผู้เข้าประกวดคะพี่วาว
ค่ะ เข้าผู้เข้าประกวดค่ะ
ผู้เข้าประกวดนะคะก็
ใช่ค่ะ
ในรอบแรกเราก็ได้คัดรอบคลิปวิดีโอไปแล้วส่วนคะแนนเราก็จะเก็บมารวบรวมกับรอบ final นี้ในรอบ final ครั้งนี้จะแบ่งการแข่งขันออกเป็นสอง
ค่ะ
part ค่ะ part ที่หนึ่งคือรอบเดินเร็วซึ่งรอบนี้ผู้เข้าประกวดจะต้องเอ่อเดินกับเพลงเร็วแล้วก็แนะนำตัวด้วยการพูดค่ะพี่วาว
อื ม อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งการให้คะแนนก็จะมีทั้งบุคลิกภาพการเดิน inner
อื
การพูด
ม
action ต่างๆแล้วก็ชุดหน้ากากอนามัยทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า
อ๋อ
ส่วนในรอบที่สองที่จะเป็นเพลงช้านะคะรอบนี้จะเป็นการ
ค่ะ
present concept ชุดค่ะพี่วาว
คอนเซปต์ชุดครับ
อืมค่ะ
ใช่ก็จะเป็นรอบเพลงช้าแต่เพลงเราขออุบไว้ก่อนเพราะว่าเราอยากจะเซอร์ไพรส์ผู้เข้าชมค่ะ
<laughs>
จะได้สนุกสนานกันใช่ไหมคะ
ว่าแบบเป็นเพลงอะไร ใช่ค่ะพี่วาว
ครับผม
น้องโชกุนนะคะแล้วเรื่องของรางวัลของกิจกรรมล่ะคะ
อ่ารางวัลนะฮะซึ่ง
มีอะไรเร้าใจเราบ้าง
แน่นอนว่ารางวัลที่ผู้เข้าร่วมประกวดจะได้รับนะครับรางวัลพิเศษสองรางวัลนั่นก็คือรางวัล Popular Vote ครับพี่วาวซึ่งวันนี้เราตัดสินจากยอดไลค์ยอดแชร์หรือว่าจะเป็นยอดวิวที่เราที่ได้โพสต์คลิปวิดีโอของน้องๆไปอะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ อื
ซึ่งก็คะแนนฉิวเฉียดมาก
ม อ๋อใช่ไหมคะเพราะว่าสิบคนสุดท้ายนี่คือเราเอาคลิปเผยแพร่เพื่อให้ทุกคนร่วมกันโหวต
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
รักใครเชียร์ใครหนึ่งถึงสิบเลือกนะคะ
และนอกจากนี้เรามาร่วมรุ้นกันนะครับว่าในค่ำคืนของวันที่
ค่ะ
สิบเก้า ดาวดวงใหม่ที่จะเป็นแฟชั่น ที่โดนใจ staff นะครับก็จะได้รับรางวัลขวัญใจทีมงานอีกหนึ่งรางวัลครับ
อืมเอามีขวัญใจด้วยโอ้
ครับ
รู้สึกว่ารางวัลในกิจกรรมนี้เยียบมากเลยนะคะ
<laughs> ครับแล้วก็อีกสองรางวัลก็จะเป็นรางวัล
ค่ะ
รองชนะเลิศอันดับสองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งแล้วก็รางวัลชนะเลิศครับผม
อืม อ๋อ แล้วรางวัลนี้นอกจากจะได้รับรางวัลแล้วได้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ของการแต่งตัวแฟชั่นวีคนี้ แล้วยังมีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการมากมายด้วยใช่ไหมคะสปอน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เซอร์เราเยอะมากเดี๋ยวช่วยกล่าวขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยค่ะ
เอ่อขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับเพราะว่าโอ้โหเนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเราได้อ่านเอ่อเราได้อ่าน <laughs> คนอีสานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะเรามีจะถ้อยเสียงนิดนึงค่ะเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับพี่เอ่อคุณโดมก็คือเหนื่อยมากกว่าเราจะหาสปอนเซอร์ได้แต่ละเจ้าใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องขอขอบคุณในความสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรานะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์จะออกมาสถานการณ์บ้านเมืองเราจะยังออกแบบไม่ไม่ถ้าเอาตอนนี้ก็คือยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะแต่การสนับสนุนเนี่ยก็ยังเราก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรารู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจอยู่อะค่ะเราก็ยังรู้สึกขอบคุณมากๆแล้วเราก็จะนำเงินที่ได้จากการสนับสนุนเนี่ย
มาใช้ประโยชน์
มาใช้ประโยชน์มาทำให้เกิดประโยชน์ดีกว่าค่ะมาทำให้เกิดประโยชน์ในงานของเราเนี่ยสูงสุดค่ะพี่วาว
ค่ะ อืม
ครับและก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะขอขอบคุณผู้เข้าร่วมประกวดแล้วก็คุณผู้ชมที่จะมาร่วมรับชมวันพรุ่งนี้รอบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
final แล้วอย่าลืมมานะครับ สิบเก้า กุมภาพันธ์และสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆขอขอบคุณสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีด้วยนะครับที่ให้เกียรติเราสองคนมาร่วมเป็นแขกรับเชิญ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ยินดีค่ะ
ยู บียู Life Free ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> Life for you
ยู Library ของเรานี้เป็นรายการที่รวบรวมสาระน่ารู้และกิจกรรมที่น่าสนใจเพื่อจะให้ทุกท่านได้รู้ว่ารายการเราเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์โดยตรงนะคะและถ้าใครสนใจอยากจะมาโฆษณาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆภายในมหาวิทยาลัยนี้เราสามารถที่จะมาติดต่อพิธีกรได้โดยตรงเลยค่ะ
อืม เออว้าว <laughs> ครับผม
<laughs> ค่ะอยากจะให้น้องโชกุนช่วยกล่าวเชิญชวนกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับก็โชกุนอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักศึกษาที่สนใจอยากจะมาร่วมงานนะครับก็อย่างที่ดอมได้พูดไปก็จะมีกิจกรรมทั้งหมดสามกิจกรรมด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแต่งกายหรือกิจกรรมที่ร่วมติดชื่อแฮชแท็กถ่ายรูปในงานแล้วก็กิจกรรมร่วมทายผู้เข้าร่วมประกวดที่ชนะนะครับต้องบอกเลยว่าเราแล้วก็อีกทั้งเรายังมีโชว์สุดพิเศษใช่ไหมคุณ
ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้คือแอบแบบแอบแบบแง้มนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะ
ดอม
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ในงานค่ะพี่วาว
อื
โชว์นี้นะคะเป็นโชว์สุดพิเศษที่ทางทีมงานได้เตรียมมาให้ผู้เข้าชมนะคะชื่อโชว์ว่า
ม อ๋อ
Diamond Fashion C Art Show ค่ะพี่
อื ม
เออ
วาว
น่าสนใจมากเลยค่ะเราจะไม่พลาดการชมรายการนี้นะคะแล้วก็อยากจะให้น้องดอมช่วยย้ำเวลาและสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สำหรับเวลาในการจัดงานนะคะในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะจัดขึ้นในเวลา สิบห้านาฬิกา สามสิบ นาทีค่ะ ถึง
ค่ะ
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ สถานที่จัดงานนะคะก็ณศูนย์เครื่องมืออุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักก็ตึกคาเฟ่มิลันนะคะ
ตึกมิลาน ใช่ครับ
ใช่ค่ะ เป็นชั้นสองห้องสองศูนย์หนึ่งค่ะพี่วาว
และพื้นที่กว้างขวางกับการใช้งานได้อย่างดีใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ เป็นห้องประชุมใหญ่ค่ะ
แน่นอนครับ
ซึ่งมาตรการก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เรา เอ ที เค ทุกคนอยู่แล้วค่ะ
สบายใจได้เลยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้แล้วก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญน้องดอมและน้องโชกุนมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ั
ะ
บ
ะ
ค่ะท้ายสุดและสุดท้ายเหมือนกันนะคะเพื่อไม่พลาดการติดตามชมรายการ Library for You นะคะรายการสาระน่ารู้สู่ความบันเทิงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือชมรายการย้อนหลังผ่านช่องทางแฟนเพจ Facebook YouTube TikTok และเรามีเพิ่มช่องทางใหม่ด้วยนะคะ ไลน์ Official ค่ะในทุกแพลตฟอร์มเพียงแค่ search ในชื่อ UBU Library ค่ะและคุณจะไม่พลาดการชมกิจกรรมที่น่าสนใจ โอ เอ อาร์ Smile เราอยากเห็นคุณยิ้มได้ค่ะอย่าลืมไปร่วมงาน อีเวนต์สุดต๊าดกันนะคะเสาร์นี้แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย